สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูโกดังของเราว่าไปถึงไหนแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้ว
ทางนู้นมุงหมดแล้ว
โอ้ย สีสีอันนั้นสีเทามันน่ะแผ่นปิดอ่ะ
แผ่นปิดสีเทา
สี เออ
แต่ด้านล่างสีเหลือง อันนี้บานเจ็ดสีเหลือง
ไอ อันนี้อันอิฐบล็อกเขาจะสีไหนอิฐบล็อกเขา
อีกบอกก็ ไม่รู้มันไปยังไงไม่เป็นเลย
อิฐบล็อกเลยข้างหน้าสีเขียวลายใบไม้ทุกคน
อืม ด้านหน้าสีใบไม้
อู้งามดิงามไหม ข้างหน้าลายใบไม้
ข้างหน้าสวย
สวยครับ
แต่ด้านล่างนี่มันมีสามสีแล้วไม่รู้จะเอาสีในตัว
โอ้ สวยสวยสวยมาลงมาเบิ้งให้เข้า ไม่ต้องลงสบายอยู่บนรถ
นี่ค่ะ
โอ้ สวยงามผู้แผนกขับเลี้ยวเถอะ
มุงแป๊บเดียวเสร็จ แล้วอันด้านนี้นี่ทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้นะ มันมีแนวปีดใบบอทางเทิงอะ
นี่
แล้วก็เอาพัดลมที่ดูดอากาศมาใส่
บอกให้แก้วแผ่นใสมาแก้วมาหรือยังแผ่นใสบนหลังคา
อืม นี่ค่ะ อันนี้ใส่ด้านหน้า ด้านหน้านะสวยสีเขียว
จะบอกว่าลาย
มันก็มีสีสันเนาะ
เอ๊ะจะเอาอิฐบล็อกสีอะไรดี
โกดังของเรา
ถามทุกคนดูสิว่า มันเป็นเทาแล้วก็เหลืองแล้วก็อิฐบล็อกสีอะไรสีสีเทาเหมือนกันหรอ
ถ้าจะเอาก็เอาสีเหลืองหมดเลยทั้งลัง มันสิหลายสี
อ๋อ
มันจะดูลายตา ให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลย
เออสวยดีเนาะสีเทาตัด สีเทาตัดส้มตัดเหลืองเนาะ เท่อยู่ โอ้ยลายกัญชา <laughs> บ่ได้มักปานนั้นเด้อ
หลายต้นไม้ ดอกไม้ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วอีกทางหนึ่งเหลือแต่มุง มุงแป๊บเดียว เดือนหน้าก็ได้คืนแล้วล่ะนี่ นี่ค่ะ มุงหมดแล้ว แต่แผ่นใส
เอออีหลีเนาะลายเขียวเนาะ
แต่แผ่นใสบ่ทันออกมา
โอ้สมพอเรามาฝั่งฝั่งหน้ามันก็ได้มุ้งหลายอยู่ที่ท่านนั่นสีนี่เนาะ สวัสดีครับพี่ครับผม เอ อันนี้ฉาบนี่
ข้างในฉาบ
สร้างปูนนี่ได้ย่องบักคักได้สร้างปูนนี่ สร้างฉาบเลย
มันเป็นยังไงครับ
งามแล้วครับผม หาที่ติไม่ได้เลย งามงาม
ฐานมันเลยครับผมฐานเป็นยังไงมู
โอ้ฐานที่ว่าล่อให้ครับงาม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 จะลืมของงามเด้อ สร้างมุ้งหลังงาม เฮ้ยอยากบอกเพื่อนจะสั่งขั้น บอกไม่ได้หรอกเอาคลิป
เขาบอกผมก็บอกอยู่ผมมีลาเนาะข้ามนั่นน่ะ
อันนี้รอรอเสาให้หมดเลยด้วยนี่ช่างเขา
มันก็มันก็อินยาก
อืม
ทำแต่เวลาเราจะเทพื้นจริงๆเราต้องเทให้มันอมแผ่นนี้ บอกให้มันอมแผ่นนี้ไว้ให้มันอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือเราจะอัดดินครับพื้นตรงนี้เราจะอัดดินขึ้นมาแล้วก็เหลือไว้ประมาณนี้ อัดดินกับลูกรังเหลือไว้ประมาณนี้แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นปูน
อันนี้ที่เอาดินมาเทอีกติ
เออดินดินก่อนดินเอามาก่อนค่อยเอาลูกรัง แล้วก็จะเป็นปูนทีหลัง
เฮ็ดไปแล้วก็ใหญ่ได้อบัดนี้
เออ เนาะเออล้มเขาดีดิเจ๊ ล้มเขาดีดิมันอยู่ต่ำเนาะคันอยู่สูงมันกับมีความหมายเนาะ
หมาย
ไอ้บานเกล็ดอยู่ต่ำที่มันล้มเขา
มันออกนี่เขานี่ละล้มทางมาทางนี้ออกทางมาทางนี้ออก
เออ
นี่ก็จะถือคนเลยเนาะ เย็นแม่น เย็น อากาศสะพานได้ เออสูงก็จะถือคน
ไป มีมีสิ่งหนึ่งที่สร้างหลังคาต้องแก้ คือแผ่นใส บอกเราว่าแผ่นใสเราเรื่องบอกว่า แผ่นใสต้องเปลี่ยนสี่แผ่น สร้างไว้ช่วงไหนสวย
หนึ่งสองสามสี่ข้างละสอง
สี่แผ่นนี่สี่แผ่นเรียนสังกะสีใช่ไหม หรือว่าสี่ช่องหรือยังไงแกบอก
ไม่รู้ผมไปคุยกับแก
เออ ผมไม่เข้าใจแกเหมือนกันแกบอกว่าสี่ช่องหรือสี่แผ่นวะ
แม่เธอ เธอ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่มั้ง
แกบอกว่าต้องการกี่แผ่นเธอบอกว่าสี่เนาะก็ต้องติดหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ตัว
สว่างนะนี่
ถ้าสี่แผ่นก็สว่างใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ใส่มันก็สว่าง
โอ้ยอย่าว่าถ้ามุงนั้นพี่มันไม่สว่างหรอก
มันจะแสงสะท้อนใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่ถ้าต่อก็เอาเอาสายช่วง
ครับแกลืมเนี่ยเพราะว่าวันนั้นพูดว่าให้มันสว่างตอน
ช่วง เพราะว่าผมพรุ่งนี้ก็น่าจะจบ
อ่าโอ้ยเร็วเร็ว
ค่ะ
ต้องให้เครดิตช่างมุงหลังคา ใครสนใจติดต่อได้ติดต่อที่ไหนครับเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ห้าสี่ศูนย์เจ็ดครับ
ห้าสี่ศูนย์เจ็ด
นี่ไง ใช่ไหม
ครับ
รับทั่วประเทศ ติดตั้งหลังคาเหล็ก
ราคาเลย รีบหล่อน
นี่ครับ ติดต่อได้เลยนะครับนี่ฝีมือมากครับ รับประกันรั่วนะครับเนี่ย
โอ้อย่างอย่างดีเลย
เดี๋ยวไปติดต่อช่างปูนด้วยมาติดต่อช่างปูนด้วยช่างปูน คือไฮไลท์ผมชอบที่สุดคือช่างปูนแก้งานได้สุดยอดปัญหาเฉพาะหน้า สุดยอดมาก ติดต่อช่างปูนได้ที่ไหนครับผม เอา รับรับงานพื้นที่ได้เนี่ย
ไปใส่ไปใส่นะครับอยู่น้ำเล่านี่แหละผมก็ไปครับ
อ๋อไม่เดี๋ยวรอบ้านสุรินทร์เนี่ยเอ้ยอยู่รอเกษตรน่ะรับบ่
โอ้ถนัดครับพันยุทธใกล้บ้าน
เออเอาใครที่อยู่เกษตรวิสัยนะครับรับงานเบอร์โทรมา
ถ้าถ้า ถ้า ถ้าพออยู่ไอ้เกษตรกับอยู่บรบือได้บ้านผมอยู่พุ่น
เอออยู่บนระบือเอาเบอร์โทรมาเบอร์โทรหยัง
จำบ่ทันได้
บอกเบอร์ก็ดูศูนย์แปดหยัง
ผมจำไม่ได้
เอาเอามาเบอร์กดมามึงก็ดู ถ้าเพื่อนพี่น้องบ้านไกลเลื่อนเที่ยงคุณอยากให้ไปเฮ็ดให้อู้แต่ ผมต้องให้เครดิตช่างปูนจริงๆคานอ่ะมันไม่ได้ระดับ คานมันไม่ได้ระดับแต่ช่างเขาปาดเห็นไหมเนี่ย อีป๊อกอ่ะเขาตัดตัดตัดครึ่งตัดครึ่งจนให้ได้ระดับเป๊ะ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 เลยเนี่ยของแท้
รับสร้างบ้านนำบ่
เอาศูนย์แปดอะไรครับช่าง ต่อเติมครัวเฮ็ดบ้านผมสิได้เอื้อนมาอยู่นี่อยู่นี่แหละ ยามเวลาผมเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังสิเอื้อนแท้
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สาม
สี่สาม
หกศูนย์
หกศูนย์เดี๋ยวผม
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เอาไหม
ผมจดอันนั้นด้วยศูนย์เก้าสาม สี่สาม
สี่สามหกศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์ ช่างอะไรครับ
ทองใบ
ฮะ
ทองใบ
ช่างทองใบนะครับผม ช่างอยู่เกษตรวิสัยด้วยอยู่บลบือด้วย
ครับ
นี่แหละผมจะได้เอิญมาเฮ็ดอันนี้แหละ ช่างทองใบ ช่างทำบ้าน
แล้วทางนี้เนี่ยผมก็จะได้พักก่อน
ได้ครับผม
ทางนี้ผมก็จะได้พักก่อน
พักก่อน
โอ้พักแล้วกันที่ไม่เห็นยังอีกบ่เนี่ย
ผมเห็นอยู่บ้านก่อนจะ
เอาสมมติผมให้มาปาดปูนเห็นไหมบ่ ให้มาปาดปูน สมมติว่าผมสิเทปูนผมอดอันเรียบร้อยแล้ว
มาปาดปูนผมก็บ่บ่บ่ผมก็บ่มีเสียงปั้นนี่แหละ
โอ้เครื่องปั้น
พัดหนักพัดหนัก
อ๋อยืมเถอะแก้ตัว <laughs> เอ้าโอ้มันตรงนี้ต้องพูดเหมาเนาะ
ไม่มีเครื่องปั่น
ผมมากเลย
มันจากบาทว่าเครื่องปั้นปูนนี่ซื้อให้
โอ้ แค่นี้ตัวเด็ก
ตัวไหน
กว้างนะ
สองหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
ฮะ ผมกว้างเนาะที่เขาเสื่อนที่เขา
สองหมื่นกว่า แนวปั่นอันนั้นเตะ ที่ว่าหมุนหมุนน่ะแมันบ่
เขาซื้อเขาเขาซื้อเขาก็ได้ใส่หนาเดียวเนาะบ่ซื้อให้เราดีกว่า
ครับครับ เออก็เยอะแล้วกัน ธรรมดามันบ่ กระโดดคนขันก็ดี
โอ้แต่แต่แต่ผมชอบว่าแนวตรงมากเลยเราเนี่ยมันเด็กเลย คือตัวเนี้ยมันจะทำให้โกดังนี่ มีศูนย์ก็คือศูนย์ที่ตรงกัน ถ้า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 ดูจากคานเนี่ยมาดูคานคือมันเรื่องอยู่ข้างคานมันจะไม่ตรงนี่ถ้าดูจากคานนะ นะคานมันจะเบี้ยวๆออกแต่ถ้าดูกำแพงนี่ตรงเป๊ะเลย สงสัยคนเทคานไม่มีเชือก เชือก เขาไม่เชือกดึงวะ
มันมายึดครับมายึดให้เห็นไหม
เออพอยืดมันก็เลยเป๋ออก
ปีออกมานะ
เวลาเทเลยเป๋ออก
ปีออกก็ดีนะเออก็ดีหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่พันไง
กับมันหย่อนลง อืมเนาะแต่ว่าเหล็กเรามาเห็นขั้นสุดยอดเดี๋ยวย่องเหล็กเราเอามา
อ่าเดี๋ยวเขาตามแบบเรานี้ก็เป็นงานดีพอดีก็ผู้เฮ็ดได้
อืม
เฮ็ดก็ตามแบบเขาไอ้ มันเฮ็ดก็เป็นปีไปปีมานี่แหละคาด
นี่ครับดูครับใครที่อยู่แถวเกษตรวิสัยบรบืออยู่ร้อยเอ็ดก็เอาเนาะ ร้อยเอ็ดเอาบ่
เอ้ยตะกิโลหรอ จากขั้วเด็กจากบ้านนะบ้าน
เอาเอาอยู่ใกล้บ้านก็พอแล้วแถวเกษตรวิสัย เอฟ ซี หลายอยู่ เพิ่นถ้าเทียเพิ่นอยากต่อเติมครัวเนาะพี่น้องเมืองนอกแหมเทียเพิ่นอยากเอิ้นไปเฮ็ดไอ้กำแพงบ้านจังซี่นะ
โอ้
เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นอยากเหมา เพิ่นอยากจ้างสร้างสินี่ครับดูได้นะครับ ช่างที่อยู่ใกล้บ้านท่านฝีมือเยอะนะครับไม่ต้องไปจ้างช่างกรุงเทพหรอกเอานี่ล่ะใกล้ๆเฮียนนี่ก่อนนะ ก่อนนะ
เทศกันละฝีมือเท่ากัน
มิทาผาดผลมาเนี่ยปาดปูนเนี่ย
นี่หรอครับ
เดี๋ยวออกไปดูผลงานข้างนอก เวลาปาดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้ว อันนี้คือพอกพอกปูนแล้วก็มาปั่น ปั่นขัด เป็นสร้างสีซะเอาเห็นงามปั่นนี่นี่ เรียบยิบเลย สุดยอดจริงๆ
อันนี้บ่ทันแห้ง
คากปูคากปูสีพ่นมา สุดยอดดีเลย
ทางหน้ามันงามอยู่มันเป็นสีลายไม้
อืม ประตูเราต้องเอาไว้ด้านนอกนะทุกคนนะ ประตูเนี่ยมันต้องอยู่ด้านนอกเพราะว่า พี่กำพลบอกว่าประตูเนี่ยถ้าเอาอยู่ด้านในปุ๊บเวลาฝนสาดมันจะเข้าไปข้างใน
นี่ไงช่องนี่ไง นี่
เออไม่เราต้องเทออกมาอีกเทออกมาจากตรงเนี้ยเทออกมาเออเทเทปูนนี่แหละเทออกมา
เทคาน
ทำรางประตูดึง สองฝั่ง ดึงออก
อันนั้นช่างมุงสังกะสี
มันจะประตูในตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นนะครับประตู ประตูฝั่งนั้นจะต่ำฝั่งนี้จะสูง ฝั่งนี้จะหกเมตร
ไปเบิ่งน้ำก่อนจะได้ถมไปอีกวะ ไปดูสระค่ะว่ามันจะได้ถมอีกไหมนี่ แต่ในอนาคตนะที่คิดไว้นะคะเผื่อมันไปได้ดีก็น่าจะถมถมให้หมดเลยเพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ เหลือประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยเลยนี่ สระลูกนี้ ด้านนู้นนี่ที่คิดไว้น่าจะทำเป็นแบบว่าที่พัก ช่างค่ะ ช่างที่มาทำสีรถทำรถอะไรแบบนี้ อันนี้เอาไว้เป็นร่มค่ะ เห็นขี้เหล็กแล้วอยากแกงขี้เหล็กกิน นี่ ทางนู้นก็ อยากจะทำเป็นแบบเป็นบ้าน บ้านแบบริมสระค่ะ ริมสระน้ำแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้ นี่แหละค่ะ ที่ตั้งไว้นะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าฮะ
ถมดินไปถึงไหนแล้ว โอ้อีกไกลอยู่ด้วยกว่าจะถึงไอ้กอไผ่
เครื่องหนึ่งพุ่น
เขาจะเอาตังค์ให้ช่าง วันนั้นรับปากให้เขาเทคอเสาให้จะให้พิเศษ จะให้ช่างปูนหนึ่งพันแล้วก็จะให้ช่างมุงให้ให้เป็นน้ำใจหนึ่งพัน เอาช่างผมให้เป็นน้ำใจเด้อเดี๋ยวจะซื้อกับข้าวกินเด้อ
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นน้ำใจจากน้องเด้อ
ครับครับครับ
ครับผม
นี่ใครเลือกสีเลือกเองหรือเปล่าครับ
เลือกเองครับสวยปะ
เข้าอยู่
เสียแบงค์ร้องอดโอยนี่มันไม่คุ้มผมไม่คุ้มผม
มันเข้ากับชอบ ค่าสีก็สวย ชอบ
ไปซื้อกับข้าวกินแล้วให้ช่างปูนด้วยวันนั้นบอกให้เทคอเสาให้พิเศษ ให้ช่างปูน นี่เด้อตกลงมาสิให้เหมือนนั้นให้เราเด้อนี่เด้อ พิเศษ
ครับขอบคุณครับ
ค่าน้ำใจค่ะ
ไปหาเอาน้ำเสียแบงค์เลย เขาเรียนที่เรา
เสียแบงเสียไปแล้วเด้อสองพันที
เออ ให้เป็นน้ำใจช่าง
เสียแป้งมันก็เสียแป้ง
แล้วซื้อมาแบ่งมันบ่
แม่นครับ
แบ่งกันล่ะ
ซื้อซื้ออีหลีเราซื้อแบ่ง
ซื้ออีหลีซื้อเหรียญซื้อแบ่งซื้ออีหลีนะลง
โอ้ซื้ออีหลีต้องเลย
เออ
จักแล้วผมว่าจะเสีย
จักเราเขามาเสียแบ่งไหมมันแบ่งบ่
แม่นครับ
ซื้อเหรียญซื้อแบงค์
เออ
ว่ามันซื้อเหรียญซื้อแบ่ง
เออ
เสียลูกเสียลูกเลยแหละ
เดี๋ยวผมผมก็มีแต่เสียร่องเสียร่องเดี๋ยวไปอยู่หันก็ได้
เราบ่อยากให้เอิ้นซื้อเสียนรงค์แล้วว่ะ มันบักเจ๊กอยู่เลกะ
เสียแบงค์ด้วยจังคือเสียวัยรุ่น
เออ มักมักว่ามันคนไงเสียแบ่ง
แม่นครับ คนไง
บอกแล้วผิดพลาดแล้วเขาขอแค่เขาบอกแล้วก็ครับครับน้ำเลยดิ
แม่น
โอ้แต่พอทำแล้วสวยเนาะเหล็กอันนี้มันทำให้ดูเหมือนแข็งแรงเนาะมันใหญ่ ไอ้กล่องด้วย
เฮ็ดแล้วยิ่งเข้าไปแล้วติดกันแล้วยิ่งตัวนี้แล้วมันสิแข็งแรงกว่านี้
ล้มมันเป็นเอาไปได้หรอกเนาะถึงแท่นนี้สิบางก็ตาม โอ้แต่ลมเข้าอยู่เนี่ยมายืนอยู่นี่เถอะ ลมเข้าตลอดเลยเออ
มันก็เข้าหั่นล่ะ
นี่แหละครับ ถ้ามันสว่างได้ประมาณนี้ก็จะดีแล้วเวลาทำเสร็จแล้วเนาะ
ใส่แค่นี้ก็
เอาถ้าถ้าเกิดมันไม่สว่างแล้วเราจะแก้ยังไง
ก็คือติด
ใช้ด้านข้าง
เอาด้านบนจะดีกว่า หน้าแสงมันจะ
ช่างเอาลองแนะนำผมหน่อยว่าจะติดอีกเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็
สี่
ช่องตรงกลาง เอาสอง
ติดช่อง สองแผ่น
แผ่นแผ่นเดียวก็พอครับ
เอาแผ่นเดียว
เอากลางครับ
แผ่นเดียว
เอาสี่ช่องหนึ่งสองสามสี่ แปดแปดแผ่น
แปดแผ่นใช่ไหม
ครับเพราะตัวตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้ผมมีประตูแล้ว
อ๋อ แปดแผ่นเนาะ
ครับ
โทรบอกแกก่อนแกจะได้เอามาถูก
ผมจะได้วัดความยาวให้
ไอช่องใสกับไอ้นี้มันไอในราคาแพงกว่ากัน
ใส
แผ่นใสแพงสิ
ครับ
โอ้อดอวยอยู่แล้วเนาะเสียแบง
เม็ดละสองร้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่า
เสียแบงเสียแบงต้อง โอดโอยอีกแล้วครับ
แต่ชอบสีเขียวด้านหน้าค่ะ นี่ สีเขียวด้านหน้าเป็นลายต้นไม้โอ้ไม่ใช่ต้นไม้เป็นลายหญ้า มันจะมีลายหญ้าแล้วก็ลายดอกไม้ แล้วก็เป็นลายอะไรนี่แหละอีกอันนึงต้นไม้นี่แหละค่ะ แต่เราเลือกเป็นหญ้า นี่ด้านหน้าเลยอันนี้ด้านข้าง ถ้าเป็นอิฐบล็อกนี่ก็น่าจะไปเอาสีเหลืองหมดค่ะ สีเหลืองเลยให้มันแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นถ้าเราแบบสลับกันหลายสีมันจะเป็นแบบลายตาหน่อยนะเท่าที่หนูคิดนะ อ่าหนูอยากได้แบบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลย แต่สีอิฐบล็อกอ่ะเราต้องทาสีเองค่ะ มีอยู่แค่นี้ เมื่อก่อนนี่มาดูยัง มุงหลังคายังไม่เสร็จค่ะ มุงอยู่ด้านหนึ่งแต่พอมาดูวันนี้นี่คือใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> ด้านนี้เสร็จด้านนู้นก็น่าจะเสร็จวันนี้แหละค่ะนี่ แป๊บเดียวค่ะ คิดว่ามันจะทำประมาณสองสามเดือนแต่ที่จริงไม่ใช่เลยค่ะ เดือนหนึ่งก็เสร็จ โกดังราคาถูกค่ะ ก็ มาติดตามดูค่ะเพราะว่าไม่ได้มาดูแบบทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้ แล้วก็นะอยู่ตรงข้ามอีกทางหนึ่ง ที่เขาทำ แต่อันนี้เราทำทรงโค้ง ถ้าไปได้ดีนะคะก็จะต่อเติมไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ ทำแบบ เท่ากับทรัพย์ที่เรามีก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าทุนเรายังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่แหละ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ พอทำเสร็จเราก็จะเอารถมาตกแต่งภายในอยู่ตรงนี้ ตรงบ้านก็จะเป็นทำจอดจอดขายอะค่ะ เท่าที่คิดไว้นะ นี่แหละค่ะตั้งไว้ ต้องลงมือทำด้วยถึงจะเป็นความจริง สิ่งที่เราฝันนี่แหละค่ะ วันนี้เราก็จะไปนู่นค่ะพิษณุโลกนะคะพี่น้อง ไปพิษณุโลก น่าจะไปหลายวัน จะขึ้นเหนือไปอีกแล้ว <laughs> ขึ้นเหนือไปอีก นี่แหละค่ะส่วนมากไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก วันสองวันก็ออกไปธุระอีกแล้วไปดูรถไปดูอะไร ทางผ่านไปรีวิวรถให้ลูกค้าด้วย ธุระทางนู้นเยอะค่ะ นี่ค่ะ หนูว่าบรรยากาศมันดีนะ มันมีทุ่งนาอะไรให้ดูด้วย มันไม่ค่อยแบบมีคนมีบ้านคนเท่าไหร่ มันเป็นส่วนตัวนะสำหรับหนูหนูชอบอยู่แบบนี้มากกว่า สาวอาชีวะ ตรงนี้ก็คนไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่บ้าน นี่ หนูว่ามันเป็นส่วนตัวดี อ่าโอเคเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็มาอัปเดตโกดังให้พี่น้องดูแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้หนูก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวโกดังเลยนะคะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ